สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไมค์จะพามาดู Toyota Camry นะคะ ปี 2012 นะคะ ตัวนี้รุ่น CD Hybrid นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 cc นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 479,000 บาท ในส่วนของดอกเบี้ยเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เนี่ย ตัวนี้ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะคะ อยู่ที่เริ่มต้นเนี่ย 2.79%ค่ะ เดี๋ยวไมค์พาไปดูด้านในดีกว่า คันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไมค์กำลังจะนำรถไปส่งแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกันก่อนดีกว่า ว่ามันจะสวยขนาดไหน ราคาเนี่ยคือถูกมากเลยนะคะ ไม่ถึง 500,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ Camry Hybrid Warranty Hybrid เครื่องยนต์นะคะ จะยังรับประกันอยู่นะคะ มี Warranty Hybrid เหลืออยู่อีก 2 ปีนะคะ ดูภายในกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้ ใหม่กิ๊บกิ๊บเลยนะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 200,000 โลนะคะ เปลี่ยนแบตล่าสุดคันนี้เปลี่ยนไปที่ปี 2016 นะคะ เบาะนะคะไม่มีตำหนิเลย คันนี้เข้ามาคือล้างขัดสีแล้วก็แบบเรียบร้อยเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันบ้างดีกว่าค่ะ สีเดิมๆนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เครื่องยนต์ไฮบริด ก่อนหน้านี้ไมค์จะมีเข้ามาเป็นสีฟ้า แต่ว่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเคสนี้ตอนแรกดูสีฟ้ามา แต่ว่าไม่ทันนะคะ ก็เลยได้มาเป็นสีดำคันนี้แทน เหลือคันเดียวนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคันใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวไมค์จะพาพี่ๆไปดูกันนะคะ เดี๋ยวยังไงไมค์ขอตัวไปส่งรถลูกค้าคันนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ